ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เรือโดนทำลายเหลือแต่ซาก อัจฉริยะแฉอีก เรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุ ตอนนี้เหลือแต่ซากแล้ว ความคืบหน้าคดีแตงโมวันที่ 20 พฤษภาคม 65 นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เดินทางมายังสำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติ นำหนังสือเข้าร้องเรียนกับผู้บัญชาการจเรตำรวจแห่งชาติ ให้ตั้งคณะกรรมการสอบวินัย ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยา โรงพยาบาลตำรวจ และแพทย์ที่ชันสูตรแตงโมภัทรธิดา พร้อมทั้งให้ปากคำกับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ในการร้องเรียนบิ๊กตำรวจ 4 นาย ชุดคลี่คลายคดีแตงโม และก็ยังเชื่อใจในการทำงานของพลตำรวจเอกมนตรี และพยานหลักฐานที่ตนเองรวบรวมนำมามอบให้กับคณะกรรมการตรวจสอบ เชื่อว่าจะดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวได้ โดยเฉพาะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี ซึ่งนายอัจฉริยะพุ่งเป้ามาเป็นอันดับหนึ่ง และจะดำเนินการนำออกจากพื้นที่และย้ายออกจากพื้นที่ให้ได้ เนื่องจากเจ้าตัวมีกรณีที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบหลายเรื่อง ทั้งเรื่องการโอนเบี้ยเลี้ยงตำรวจช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การปล่อยให้มีการเปิดบ่อนการพนันในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี และกรณีล่าสุดคือการปล่อยให้ของกลางได้รับความเสียหาย ส่วนกรณีของเรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุ ที่ตนเองอ้างว่ามี2ลำ ขณะนี้มีข้อมูลแล้วว่าเรือลำเกิดเหตุของจริง ขณะนี้อยู่ที่จังหวัดชลบุรี และถูกชำแหละเป็นซากเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในวันที่ 21 พฤษภาคม 65 จะนำเรื่องดังกล่าวเข้าให้ข้อมูลกับกรมสอบสวนคดีพิเศษอีกครั้ง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ